นะครับ เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับ กลุ่มกระต่ายนะครับ จะมานำเสนอในหัวข้อนะครับ ลำดับขั้นความต้องการของMASLOWนะครับ ซึ่งนะครับกลุ่มของเรามีสโลแกนดังนี้นะครับ มุ่งมั่นตั้งใจอ่อนโยน แต่แข็งแกร่งนะครับ ซึ่งนะครับกลุ่มของเรามีสมาชิกดังนี้นะครับ1ครับนางสาวทิพย์อักษรดิชวงศ์นะครับ2นายณภัสขจรกลิ่นนะครับ3นางสาวกฤษณาศรีสำรางนะครับ4นะครับนางสาวชฎาพรคำแหงนะครับ5นายอิทธิพลพิสุทธิ์นะครับ6นางสาวสุวิภาทาจิตนะครับ7นางสาวกัลยาสาเข้มครับ8นางสาวธิดารัตน์เสนนอกนะครับ9นางสาวอรไทยโลเกตและ10กระผมนายธนพลเจริญกิจครับ นะครับเรามาดูในหัวข้อแรกกันนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นความเป็นมานะครับ ซึ่งนะครับทฤษฎีความเป็นมาของMASLOWครับผู้คิดค้นคือ อับราฮัมMASLOWครับซึ่งทฤษฎีนี้นะครับเป็นทฤษฎีที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับ ตั้งแต่ปีคศ 1943 ในงานเขียนชื่อ A Theory of Human Motivation และหนังสือชื่อ Motivation and Personality นะครับ ซึ่งนะครับทฤษฎีนี้เป็น แนวคิดทางจิตวิทยาที่เสนอว่านะครับมนุษย์จะถูกกระตุ้นให้เติมเต็มความต้องการขั้นพื้นฐานในลำดับต้นก่อนที่จะมีพัฒนา ความต้องการนี้ออกไปจากด้านล่างสู่ด้านบน ซึ่ง คือความต้องการด้านต่างๆนะครับ มนุษย์นะครับจะมีพฤติกรรมและการแสดงออกจากความต้องการตามลำดับขั้นนะครับลำดับขั้นความต้องการไม่จำเป็นที่จะต้องตายตัวสามารถเปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่นได้ตามปัจจัยภายนอก และความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ พฤติกรรมต่างๆของมนุษย์นะครับ มาจากความต้องการหลายอย่างรวมกัน และมักจะเกิดขึ้นโดยความต้องการมากกว่าหนึ่งอย่างมากกว่าความต้องการใดเพียงอย่างเดียวนะครับ มาดูในหัวข้อที่2นะครับ หลักการและแนวความคิดนะครับMASLOWนะครับมองว่ามนุษย์แต่ละคนมีศักยภาพพอที่จะ สำหรับชี้นำตัวเองมนุษย์ไม่อยู่นิ่งนะครับ แต่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ต่างๆ ที่แวดล้อมและแสวงหาความต้องการที่จะเข้าใจตนเอง ยอมรับทั้งในส่วนดีส่วนบกพร่อง รู้จักจุดอ่อนและความสามารถของตนเองนะครับ และนะครับMASLOWเขายังเชื่อว่าพฤติกรรมมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความต้องการ เป็นการยากที่มนุษย์จะถึงขั้นความพึงพอใจอย่างสมบูรณ์นะครับ MASLOW ได้อธิบายว่านะครับเมื่อบุคคลปรารถนาที่จะได้รับความพึงพอใจ และเมื่อบุคคลได้รับความพึงพอใจในสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ก็ยังคงเรียกร้องความพึงพอใจอื่นๆนะครับ ต่อไปซึ่งเป็นคุณลักษณะของมนุษย์ที่มีความต้องการจะได้รับสิ่งต่างๆอยู่เสมอนะครับ MASLOW ได้กล่าวว่านะครับ ความปรารถนาของมนุษย์นั้นติดตัวมาแต่กำเนิด และความปรารถนาเหล่านี้จะเรียงลำดับขั้นความปรารถนา ตั้งแต่แรกไปสู่ความปรารถนาขั้นสูงขึ้นเป็นลำดับนะครับ มาฟังในหัวข้อต่อไปในคลิป
ค่ะขอบคุณพี่ปอนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลำดับขั้นของความต้องการกันเลยค่ะ ความต้องการของมนุษย์นะคะมี 5 ด้านค่ะ ความต้องการขั้นพื้นฐานในลำดับต้นก่อนที่จะมีพัฒนาความต้องการนี้ออกไปจากด้านล่างสู่ด้านบนค่ะ ซึ่งนั่นก็คือความต้องการด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ด้านกายภาพ 2. ด้านความมั่นคงปลอดภัย 3. ด้านความรักและการเป็นเจ้าของ 4. ด้านความเคารพยกย่องนับถือ และ 5. ด้านความสำเร็จในชีวิตค่ะ ค่ะ เรามาดูพีระมิดแสดงขั้นความต้องการของมนุษย์นะคะ ค่ะ ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของMASLOWนะคะ มักจะถูกแสดงด้วยรูปภาพพีระมิด ซึ่งสิ่งที่อยู่ด้านล่างสุดคือความต้องการขั้นพื้นฐานมากที่สุด และลำดับที่สูงขึ้นจะเป็นความต้องการที่มีความซับซ้อนขึ้น จนถึงขั้นบนสุดของพีระมิด ความต้องการที่อยู่ด้านล่างจะต้องถูกเติมเต็มก่อนที่มนุษย์จะมีความสนใจความต้องการในขั้นถัดไปค่ะ ค่ะ เรามาดูความต้องการด้านกายภาพกันก่อนเลยนะคะ physiological needs ความต้องการในขั้นนี้เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะคะ basic needs ซึ่งมีพลังมากที่สุดเพราะเป็นความต้องการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ได้แก่ปัจจัย 4 อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ ความต้องการเหล่านี้ถือว่ามีความจำเป็น หากมนุษย์ไม่ได้รับความต้องการอย่างเพียงพอก็จะส่งผลต่อคุณภาพทางร่างกาย ตลอดจนประสิทธิภาพการทำงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ ต่อมาค่ะ ความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัย safety and security needs ความต้องการในขั้นนี้นะคะ จะเกิดเมื่อมนุษย์สามารถตอบสนองความต้องการทางด้านร่างกาย แล้วมนุษย์ก็จะเพิ่มความต้องการในระดับที่สูงขึ้น คือความต้องการมั่นคงปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ความต้องการความมั่นคงปลอดภัยในด้านหน้าที่การงาน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงของฐานะการเงิน การมีรายได้ที่มั่นคง มีเจ้านายหัวหน้างาน และเพื่อนร่วมงานที่ดี ล้วนจัดอยู่ในความต้องการนี้ทำให้เกิดความสำเร็จ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการงานอย่างแน่นอน หากเขาได้รับความรู้สึกว่ามั่นคงและปลอดภัยค่ะ ต่อมานะคะ ความต้องการด้านความรักและความเป็นเจ้าของค่ะ belonging and love needs ความต้องการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อความต้องการทางด้านร่างกายและความต้องการความปลอดภัยนะคะ ได้รับการตอบสนองแล้ว มนุษย์ย่อมต้องการได้รับความรักและความเป็นเจ้าของโดยการสร้างความสัมพันธ์ของผู้อื่น เช่น ต้องการได้รับการยอมรับ ได้รับความชื่นชมจากผู้อื่น ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม กล่าวคือ มนุษย์ชอบการคบหาสมาคมกับผู้อื่น ไม่ชอบอยู่ลำพัง ความต้องการความรัก มิตรภาพ การมีโอกาสเข้าสังคม สังสรรค์ ได้รับการยอมรับจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือหลายกลุ่มค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาพูดถึงลำดับขั้นต้องการในขั้นที่ 4 ซึ่งขั้นนี้ก็คือความต้องการในด้านความเคารพ ความต้องการในด้านนี้นะคะ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อด้านที่ 1 ด้านที่ 2 และด้านที่ 3 นั้นได้รับการตอบสนองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าด้านนี้จะต้องการความเคารพจากบุคคลอื่น โดยอาจจะแบ่งเป็นความเคารพที่เกิดจากการที่เราเป็นใครสักคนคำว่าเป็นใครสักคนก็คือ เราอาจจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าบรรลุในด้านใดด้านหนึ่งแล้วทำให้คนเคารพนับหน้าถือตาเรา หรือการได้รับความเคารพจากคนอื่นจากการที่เรามีอำนาจมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรีต่างๆนะคะ โดยความต้องการในด้านความเคารพนี้อาจจะรวมไปถึงสิ่งต่างๆ พวกความรู้สึกก็คือรู้สึกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง หากคนที่ได้รับการตอบสนองในด้านนี้ก็คือรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ก็จะมีความรู้สึกมั่นใจในความสามารถของตัวเอง แต่ในทางกลับกัน คนที่เขาไม่ได้รับการตอบสนองในด้านนี้ ก็จะรู้สึกว่าตัวเรานั้นด้อยค่าเทียบคนอื่นไม่ได้ ซึ่งMASLOWก็ยังได้กล่าวไว้ว่าด้านนี้น่ะมีความสำคัญที่สุดสำหรับเด็กและวัยรุ่นค่ะ ต่อมาด้านที่ 5 ก็คือความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นความต้องการในระดับที่สูงสุดตามทฤษฎีของMASLOW 5ขั้นนะคะ ก็คือต้องการที่จะเติมเต็มความรู้ความสามารถศักยภาพของตนเอง เป็นความต้องการปรารถนาในขั้นที่สูงที่สุด ต้องการมีความเจริญก้าวหน้าพัฒนาตนเองความสามารถให้ถึงขีดสุดของตนเอง และก็มีอิสรภาพในการตัดสินใจการใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ และก็ความก้าวหน้าในอาชีพหน้าที่การงานที่ต้องไปถึงจุดสูงที่สุดที่เราต้องการตั้งเป้าหมายไว้ ค่ะต่อมาเราก็จะมาพูดถึงสมมติฐานความต้องการในทฤษฎีของMASLOWนะคะ ซึ่งMASLOWนั้นก็ได้ให้สมมติฐานของความต้องการไว้ทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือความต้องการของมนุษย์นั้นจะไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือว่าเมื่อเราได้รับการตอบสนองจากความต้องการสิ่งหนึ่งของเราแล้ว เราก็จะต้องการสิ่งต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งกระบวนการนี้ก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 MASLOWก็ได้บอกไว้ว่า ความต้องการนั้นเมื่อได้รับการตอบสนองแล้วจะไม่มีผลต่อพฤติกรรมจูงใจนั้นๆของเราอีกต่อไป แต่ในทางกลับกันนะคะ ความต้องการใดก็ตามที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ก็ยังจะส่งผลต่อสิ่งจูงใจในพฤติกรรมของเราค่ะ และข้อสุดท้าย MASLOWก็ได้บอกไว้ว่าความต้องการนั้นจะต้องเป็นลำดับขั้นของความต้องการก็คือ 5 ลำดับขั้นที่เราได้กล่าวไว้ข้างต้น โดยความต้องการจะเริ่มจากความต้องการต่ำสุดก่อน ก็คือเริ่มจากความต้องการทางกายภาพต้องการปัจจัย 4 แล้วความต้องการก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นระดับความสำคัญ ไปจนถึงระดับความต้องการขั้นสูงสุดก็คือ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ประเภทของความต้องการนะคะMASLOWแบ่งความต้องการเหล่านี้นะคะ ออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือ deficiency needs คือความต้องการที่เกิดจากความขาดแคลน เป็นความต้องการระดับต่ำ4ด้านแรกค่ะ คือความต้องการด้านกายภาพ ความปลอดภัย ความมั่นคง ความรักการเป็นเจ้าของ และความเคารพค่ะ ซึ่งเป็นความต้องการที่เกิดขึ้นเมื่อมีความขาดนะคะ และจะจูงใจให้มนุษย์ทำอะไรบางอย่าง เมื่อมันไม่ได้รับการตอบสนอง ความต้องการในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นและยาวนานขึ้นนะคะ หากมันถูกปฏิเสธ เช่น หากคุณอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนอาหารนะคะ คุณจะรู้สึกหิวมากยิ่งขึ้น และต้องการกินมากขึ้นค่ะ ค่ะ กลุ่มที่2นะคะ ก็คือ being needs or growth needs นะคะ เป็นความต้องการด้านการบรรลุความหมายภายใน หรือความสมบูรณ์ของชีวิต ซึ่งเป็นความต้องการที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการขาดอะไรบางอย่าง แต่เป็นความต้องการความปรารถนาของมนุษย์ที่จะเติบโตค่ะ และครั้งหนึ่งนะคะ ที่ความต้องการในการเติบโตนี้ได้รับความพอใจแล้ว เราจะไปถึงความต้องการระดับสูงสุด คือ self actualization ค่ะ ค่ะทฤษฎีความต้องการของMASLOWนะคะ ได้บอกไว้ว่า เราจะต้องได้รับความพึงพอใจในความต้องการ deficiency needs ก่อนที่จะได้รับความต้องการ being needs นั่นเองค่ะ
การวิจารณ์ทฤษฎีแมสโลว์ แม้ว่าทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของแมสโลว์จะได้รับความนิยมและแพร่หลายเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีผู้ที่วิจารณ์ทฤษฎีนี้อยู่ โดยการวิจารณ์ในข้อผิดพลาด 2 ประเด็นคือ 1. ความต้องการต่างๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามลำดับขั้น โดยงานวิจัยของเวลบาและเบิร์ดเวลที่ระบุว่ามีหลักฐานไม่มากพอที่จะบอกว่าความต้องการเป็นไปอย่างลำดับขั้นในทฤษฎี 2. ทฤษฎีนี้ยากที่จะทำการทดสอบ ในคำนิยามของเขาเกี่ยวกับ self-actualization การบรรลุความหมายหรือความสมบูรณ์ของชีวิต เป็นคำนิยามที่จำกัดมากในกลุ่มคนที่ความเฉพาะในบุคคล ที่ทำให้ยากที่จะทดสอบทางวิทยาศาสตร์ การนำไปใช้ในด้านของการศึกษา ทฤษฎีนี้ทำให้การศึกษาได้ให้ความสนใจกับบริบทอื่น นอกเหนือจากหลักสูตรมากขึ้น เช่น หากนักเรียนหิวข้าว อาจทำให้ไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ เพราะความต้องการพื้นฐานยังไม่ได้รับการเติมเต็ม นอกจากนี้นักเรียนควรได้รับความปลอดภัยและความมั่นคงทางอารมณ์ ก่อนที่จะทำการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ